สวัสดีค่ะ นี้มาพบกับ แพท หนึ่ง เมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ซึ่งโจทย์ข้อนี้นะคะ เขาบอกว่า กำหนดให้ถ้า x y z เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ แสดงว่าคำตอบของเราเนี่ย x y z ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้น เศษส่วนไม่ได้นะคะ ติดลบไม่ได้นะคะ แล้วเขาก็ให้สมการ สีเขียวมานะคะ ให้สมการสีฟ้ามา แล้วก็ให้สมการสีเหลืองมาทั้งหมด สาม สมการด้วยกัน หน้าที่ของนักเรียนคือนักเรียนจะต้องหาผลคูณของ x คูณ y คูณ z ให้ได้นะคะ คราวนี้ก่อนอื่นนะคะ เรามาพิจารณาที่สมการสีเขียวก่อน ทำอะไรมันไม่ได้เลยนะคะ x บวก y บวก z ก็คือได้เท่ากับ สิบหก นะคะ พอมาดูสมการสีฟ้านะคะ อ่า สมการสีฟ้านักเรียนลองดูนะคะ ว่ามันมีอะไรที่เหมือนกันอยู่นะคะ จากอันนี้นะคะ y ยกกำลัง x บวก z นะคะ เท่ากับ x กำลังสองคูณ x บวก z นะคะ อ่ะ คราวนี้ครูจะไฮไลท์ให้นักเรียนเห็นเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ อ่า มีตัวที่เหมือนกันคือ x บวก z นะคะ เหมือนกัน ดังนั้นจากความรู้ที่ว่าถ้าฐานเท่ากันแล้วเนี่ย เลขชี้กำลังจะเท่ากันด้วยนะคะ ก็กลับกันนะคะ ถ้าเลขชี้กำลังเท่ากัน ฐานของนักเรียนก็จะเท่ากันด้วย ดังนั้นนักเรียนจะพบว่าตัวที่มันเท่ากันนะคะ คือ y เท่ากับ x ยกกำลังสองนั่นเองนะคะ ครูให้เป็นสมการที่หนึ่ง ดังนั้นเมื่อนักเรียนได้ข้อสรุปแล้วว่า y เนี่ย เฮ้ย มันเท่ากับ x กำลังสองนะ นักเรียนก็ลองเอามาแทนค่าในสมการสีเขียวนะคะ อันนี้ชวนวิเคราะห์นะคะ ถ้าสมมติว่า y ของนักเรียนเนี่ยคือ x กำลังสองนะคะ แล้วก็บวก z เท่ากับ สิบหก นะคะ ดังนั้นหน้าที่ของนักเรียนเนี่ยคือพยายามปรับ z นะคะ ให้อยู่ในรูปของ x นะคะ ให้อยู่ในรูปของ x ถ้าเรียนได้ x เมื่อไหร่ นักเรียนก็แก้สมการหาค่า x นะคะ เมื่อได้ค่า x มาปุ๊บ อ่า ได้ค่า x มาปุ๊บ นักเรียนก็จะได้ค่า y นะคะ ได้ค่า y คราวนี้เรามาดูที่สมการสีเหลืองนะคะ มาดูความสัมพันธ์ระหว่าง y กับ z บ้างนะคะ ว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ อ่า จากสมการสีเหลืองนะคะ y สามกำลัง y เท่ากับ สามคูณเก้ากำลัง z นะคะ คราวนี้นักเรียนสามารถเปลี่ยน เก้า เนี่ยนะคะ อ่า สามคือ สามกำลังหนึ่งเนาะ เก้าคือ สามกำลังสองค่ะ คูณกับ z นะคะ จากนั้นนักเรียนจะพบว่า ฐานเหมือนกันคูณกันให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ ก็จะกลายเป็น สามกำลัง y เท่ากับ สามยกกำลังหนึ่งบวก สองแซด นะคะ อ่า นักเรียนเห็นแล้วว่าฐานมันเท่ากันเนาะ สามารถจับเลขชี้กำลังมาเท่ากันได้เลยนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะได้ว่า y เท่ากับ หนึ่งบวก สองแซด นะคะอ่าคราวนี้ z นะคะปรับให้อยู่ในรูปของ x ได้อย่างไรนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ จาก y นะคะ y ของนักเรียนเนี่ยมีค่าเท่ากับ x กำลังสองนะคะครูก็เอามาแทนในนี้นะคะจะกลายเป็น x กำลังสองเท่ากับหนึ่งบวก สองแซด นะคะ ดังนั้นนะคะ z ของนักเรียนเนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่อาย้ายหนึ่งไปลบนะคะ เท่ากับ สองแซด แล้วก็ย้ายสองไปหารนะคะเพราะฉะนั้น z ของเราจะมีค่าเท่ากับ x กำลังสองลบหนึ่งหารด้วยสองนะคะครูให้เป็นสมการที่สองนั่นเองนะคะอ่ะคราวนี้นะคะให้หนูเอาสมการที่หนึ่งและสองเนี่ย ไปแทนในสมการที่สามนะคะครูให้สมการสีเขียวเป็นสมการที่สามนะคะอ่ะครูก็เขียนเลยค่ะ ให้หนึ่ง กับสอง แทนในสามนะคะแทนในสาม ครูก็จะได้ว่า x บวก x กำลังสอง บวกกับ x กำลังสองลบหนึ่งหารด้วยสองเท่ากับสิบหกนะคะคราวนี้วิธีการแก้สมการก็คือเราไม่ต้องการตัวส่วนใช่ไหมคะกำจัดตัวส่วนทิ้งโดยการเอาสองคูณตลอดนะคะเอาสองคูณพจน์นี้พจน์นี้พจน์นี้แล้วก็พจน์นี้นะคะทั้งหมดสี่อันด้วยกันนะคะ เอาสองคูณค่ะกลายเป็น สอง x บวก สอง x กำลังสอง อ่าบวก x กำลังสองลบหนึ่งเท่ากับสามสิบสองนะคะสามสิบสอง คราวนี้ให้นักเรียนนะคะย้ายทุกอย่างมาไว้ทางซ้ายนะคะย้ายทุกอย่างมาไว้ทางซ้ายให้หมดนะคะ สอง x กำลังสองบวก x กำลังสองจะได้ สาม x กำลังสองค่ะ บวก สอง x ลบ สามสิบสาม เท่ากับศูนย์นะคะ จากนั้นก็ให้นักเรียนแยก factor ค่ะ แยกออกเป็น สิบเอ็ด กับ สาม นะคะ ลบกับบวกนะคะ หนูจะได้ x ออกมาสองค่าคือลบสิบเอ็ดส่วนสามกับสามนั่นเอง ซึ่งนักเรียนอ่านโจทย์ตั้งแต่แรกแล้วว่า x y z ของเราเนี่ยต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้นนะคะ ดังนั้น x ที่เป็นลบสิบเอ็ดส่วนสามจึงใช้ไม่ได้นะคะ ตัดทิ้งนะคะ ดังนั้นนะคะ หนูจะพบว่า x ของเราเนี่ยนะคะ จะมีคำตอบเดียวก็คือ x เท่ากับสามนะคะ แล้วหนูก็เอา x เท่ากับสามเนี่ยไปแทนในสมการที่หนึ่งนะคะ แทนในสมการที่หนึ่งจะกลายเป็น y เนี่ยเท่ากับ สามกำลังสองเท่ากับเก้านะคะ y เท่ากับเก้าแล้วก็ให้นักเรียนเอา x เท่ากับสามเนี่ยไปแทนในสมการที่สองนะคะ แทนเท่ากับสองจะได้เป็น z เท่ากับ สามกำลังสองลบหนึ่งหารด้วยสองจะมีค่าเท่ากับสี่ค่ะนะคิดเลขเราจะได้สี่นะคะ คราวนี้แต่คำถามเขาถามว่า x คูณ y คูณ z เท่ากับเท่าไหร่นะคะ หนูก็เอา สาม คูณ เก้า คูณ สี่ นะคะ จะได้คำตอบออกมาคือ หนึ่งร้อยแปด นั่นเองค่ะ